ริงๆนะครับ โอ้โหนี่ ข้างบนอย่าน้ำลายไหลหล่นลงมาข้างล่างนะคะ อ่านี่นะครับดูนะครับว่าวันนี้อย่างที่พี่เพชรจ้าบอกนะครับว่าเป็นการรวมตัวของคนสวยคนหล่อจริงๆนะครับแน่นอนครับทุกๆคนก็ ดูแลตัวเองนะครับและหลายๆท่านเนี่ยนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่ไหนนะครับ The Touch ของเราเนี่ยแหละฮะต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้แล้วนะครับแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้การเปิดตัวแคมเปญของเรานะครับนั่นคือ Trust of the Touch Be Style in Your Way ครับมั่นใจใน The Touch เผยความมั่นใจมีสไตล์ในแบบคุณก็เรียกว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็คนแนะนำเนี่ยนะครับให้คุณได้สวยหล่อนะครับและเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับถ่ายรูปพร้อมกับนายแบบเรียบร้อยแล้วอ่ะขอเสียงตบมือให้พวกเขาหน่อยแล้ว และเกสรับเชิญสุดหล่อของเราด้วยนะครับเดี๋ยวให้พักผ่อนสักเล็กน้อยอ่ะขอเสียงตบมือให้ Kangsom ครับผม โอ้โห หล่อไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนน้องบียังอยู่ด้วยกันก่อน